สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนขับฮอ ขับยังไงไปดูเลยครับ กด W เพื่อขึ้น กด S เพื่อลง แต่เวลาลงจอดต้องกดช้าๆนะครับ ค่อยๆลง กดเดินหน้า หรือว่าเร่งเครื่องก็กด W กดเลข 8 ที่นำแพด กดเลข 5 เพื่อ ลดความเร็วหรือว่าถอยหลัง กดเลข 4 เพื่อเลี้ยวซ้าย กดเลข 6 เพื่อเลี้ยวขวา วิธีการลงจอดก็ กด S แล้วก็ กดเลข 5 ลดความเร็ว กด S ครับ ค่อยๆกด ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ
Ready to let go. You decide if you're ever gonna let me know. Yeah, suicide.